ถามมาเร็วๆ
อ่ะ อืมอ่ะ yellow
Yellow สีเหลือง
เหรอ อ่า brown
ฮะ
brown
Brown สีน้ำตาล
เหรอ blue
Blue สีฟ้า
red
Red สีแดง
เอ้ย black
Black สีดำ
อ่ะ
<laughs>
black แล้วอะไรอีก เอาลงไปไหนแล้ว
อ่า
black สีดำแล้วก็มีสีอะไรอยู่เนี่ย
หลายสีเลยอย่างเสื้อพ่อ
Grey
Grey Grey เหรอ Grey สีเทา
อืม blue
Blue สีฟ้าไง
White
White สีขาว
Pink
Pink สีชมพู ยังไม่ถาม green เลยนะ
อ่ะ green ก็ได้
Green สีเขียว
เออ อะไรอีกวะ
<laughs> ยังอีกเยอะเลย
อืม สีม่วงนี่อะไรวะเนี่ย ฮะ
พอ
<laughs> หมูหรือเปล่าวะเนี่ย
จริง
เขียนได้เปล่า
อ่า
ได้มั้ง
อืมอืมอืมโอเคหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหยังไม่ทำเยอะกว่านี้เลยมันง่ายเกินไป
อืมโอเคโอ
อ่ะ
เขียนดีกว่ามั้ง
เคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ง่ายเกิน
เขียนดีกว่ามั้ง
ไม่เกินไม่เกิน
เขียนได้เปล่า
โอเค
ไม่ได้
เขียนไม่ได้ดิ โอ้
<laughs>
อ่อนแน่เลย
อ้าวแล้วไม่อะคะครูคณิต
โอเค